ถึงรำถึงรำอาติน่าไม่ให้รักรับถาเจาของเ็ายังไม่รับจะพึงไปทำถาเจ้ากองเ็ารับเงียบงำผ่าทุ่งดำจำนำได้รับรึมรำรึมรำกาเมสุมิชาลูกเมียคนาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผมยิ่งเขารักสมัครใจให้พากันไปเธอบ้องเธอบองรึมรับรึมรับรึม ปุตาไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวคำร้องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไปรุรำุำตราแปลว่าเล่าไม่มีเงินซื้อเขานักกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้ลาพังครับรำรำกูกติยันติงยันยเมต่อกี้ไปซื้อกะปีใหม่ให้ตาตา สาติยามผีกัสมาสีหลังโตตะเยมมโเยม,มโได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไปอามิร้องใน,นหม่พลาดทุนีีแล้วแถมลำพุนกับโอ้เจ้าปูวยมา แสงใอย้นลมใจน้ำโอ้ผู้มนผู้ไงมากายกับเราดีเลี้ยวไรแล้วก็อจะรู้ อาตรายอาตระลายขึ้นมาอาแสเหลวเ้ยนี่นี่เมียเขามีผัวใหม่แล้วรักสวยไงเลยจิเอาตบพี่นะนั่นนี่มั้ เหม็นข้าเครืองนะครับหนา้าเนี้ยเรามาดูการกันเลยชื่อ,นนโอโต,ตัเป็นยังฮะตกเสร็จนาแล้วมึงจะเสร็จกันได้ปะ <c oughs> ผมเสร็จแล้วครับหน่อ่านี่มนตองสอบขึ้นจากเทเลยจ <c oughs> ให้ตนระวจทำนิยามให้จัดนครับพี่